สวัสดีครับทุกคนตัวนี้คือ Power Track นะครับ เป็นรางปลั๊กไฟแบบสไลด์ได้ control เปิดปิดได้สองจุดแรกคือตัวรางควบคุมทั้งหมด และจุดที่ สอง ตรงซ็อกเก็ตนะครับ สามารถบิดหมุนได้
วันนี้มาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อสายไฟนะครับ
จุดเชื่อมต่ออยู่ใต้ฐานสวิตช์งัดออกมาแล้วจะเจอแบบนี้เลย และนี่นะครับคือการล็อกของตัวซ็อกเก็ตนะครับ จะมีกลไกด้านในนะครับ ไว้ล็อกเวลาเราบิดหมุนใช้งานเขาก็จะหมุนไปเชื่อมกับตัว contact ด้านใน ในส่วนของการต่อสายไฟใช้งานนะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นปลั๊กพ่วงนะการต่อเริ่มจากด้านในนะ ก็จะเป็นสาย neutral แล้วก็ตามมาด้วยลายอยู่ตรงกลาง และก็ ground อยู่ด้านนอกต่อสายทุกเส้นเรียบร้อยก็สามารถปิดสวิตช์กลับเข้าตรงล็อกตามเดิมได้เลย จากนั้นก็ทำการทดสอบการใช้งานทั้งฝั่ง เอ ซี และก็ ยู เอส บี Socket ยู เอส บี มีทั้ง Type C และก็ Type A และนี่นะครับก็คือ Power Track รางปลั๊กไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารางปลั๊กไฟแบบหรูๆ modern และสามารถปรับเปลี่ยนระยะได้ตามการใช้งาน ต้องตัวนี้เลยครับ Power Track มีทั้งสีดำสีเทาและสีขาวนะครับสามารถเลือกซ็อกเก็ตได้ตามความต้องการได้เลย พิกัดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้ร้านเขามีโปรดีมากๆนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ